รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ FAST AUTO SHOW THAILAND and EV Expo 2023 งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร 5-9 กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี
ขอกราบสวัสดีนะครับท่านประธานท่านแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับและแรกทีเดียวนะครับผมวิทย์สิทธิเวคินยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่พิธีเปิดงาน FAST AUTO SHOW THAILAND and EV Expo 2023 นะครับสำหรับงานนี้หลายคนคุ้นเคยกันดีเพราะปีนี้จัดขึ้นมาเป็นปีที่ 11 แล้วนะครับในปีนี้มาในธีมนี้นะครับ FAST AUTO SHOW THAILAND and EV Expo ถือว่าเป็นมหกรรมนะครับในการแสดงรถยนต์ครบวงจรเลยนะครับที่เปิดพื้นที่ครับให้กับคนที่รักรถเนี่ยมาเลือกชมคอนเซปต์ของปีนี้เป็นแบบนี้ครับ รถใหม่โปรดีรถไฟฟ้ามีให้ลองรถมือสองรับประกันครับปีนี้อย่างที่เรียนเราข้ามผ่านมา10 ปีแล้วปีนี้เป็นครั้งที่ 11 แล้วสำหรับไฮไลท์ปีนี้นะครับที่ผู้จัดงานได้มีการขยายพื้นที่ครับเป็นโซนใหม่รับกระแสยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV นะครับที่กำลัง fever ด้วยภายในงานเองท่านจะได้พบกับค่ายรถยนต์นะครับใหม่ป้ายแดงรวมถึงรถยนต์ที่ใช้แล้วนะครับจากผู้ประกอบการรถยนต์มือสองชั้นนำนะครับมากมายเลยภายใต้แนวความคิดที่ยืนยงมาจนถึงปีนี้เลยนะครับคอนเซปต์นี้ไม่เปลี่ยนแปลงเลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่หลายท่านเองอาจจะอยากทราบรายละเอียดของการจัดงานในปีนี้นะครับลำดับแรกครับเราจะมีบุคคลสำคัญที่จะมาบอกเล่าถึงรายละเอียดที่มาของการจัดงานดีๆแบบนี้ ผมกำลังหมายถึงท่านประธานการจัดงานของเราและลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานจัดงาน FAST AUTO SHOW THAILAND and EV Expo 2023 ขึ้นกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพัฒนเดชอาสาสรรพกิจครับขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยครับ
เรียน คุณวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟู รองปลัดกระทรวงพลังงาน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมในฐานะประธานจัดงาน FAST AUTO SHOW Thailand and EV Expo 2023 ขอเรียนว่างาน FAST AUTO SHOW Thailand and EV Expo 2023 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 นับตั้งแต่มีการเริ่มจัดงานขึ้นมาในปีพุทธศักราช 2555 โดยเป็นงานแสดงและจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง และรถยนต์ใช้แล้วที่มีการรับประกันซื้อคืนมาโดยตลอด งานในปีนี้มีผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง จากญี่ปุ่น จีน และยุโรปเข้าร่วมด้วย รวมถึงผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วรายใหญ่ระดับประเทศ ที่ผ่านการคัดสรรจากทีมงานของผู้จัดงานเข้ามาร่วมงานด้วยรวม 9 ผู้ประกอบการด้วยกัน และในปีนี้ได้มีการเพิ่มพื้นที่สำหรับจัดแสดงและจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า รวมถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงพื้นที่สำหรับทดลองนั่ง เพื่อเปิดประสบการณ์กับรถยนต์ไฟฟ้าภายในอาคารขึ้นมา ทำให้พื้นที่จัดงานในปีนี้มีพื้นที่รวมทั้งหมด 20,000 ตารางเมตร ส่วนการทดลองขับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ทุกยี่ห้อที่เข้าร่วมงาน ก็ยังคงมีให้บริการเหมือนเช่นเคย ที่บริเวณพื้นที่ด้านนอกตัวอาคาร นอกจากนี้กลุ่มบริษัทปตท.พันธมิตรธุรกิจที่สำคัญของงาน ยังได้จัดแสดงนิทรรศการความก้าวหน้าอย่างครบวงจร ทางด้านนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าภายในงานครบถ้วน ทุกอย่างด้วยนะครับ รวมทั้งงานปีนี้ยังได้รับเกียรติจากกรุงศรีออโต้ผู้นำด้านธุรกิจสินเชื่อยานยนต์ ที่ร่วมเป็นพันธมิตรธุรกิจ เพื่อช่วยวางแผนการจัดสินเชื่อให้กับผู้ซื้อรถยนต์ทุกรายในงาน พร้อมเงื่อนไขพิเศษที่จัดขึ้นเฉพาะงานนี้เท่านั้น โดยทุกการจองและซื้อรถภายในงาน จะได้รับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทองคำมูลค่า 100,000 บาทจำนวน 1 รางวัล และทุกวันผู้ที่จองรถยนต์ทุกคันในงาน มีสิทธิ์ลุ้นยางรถยนต์บริดจสโตนวันละ 1 รางวัล รางวัลละ 4 เส้น และรวมถึงชุดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรถยนต์แม็กไวส์อีกวันละ 5 ชุดด้วย ในโอกาสนี้กระผมและคณะผู้จัดงานทุกคน ขอขอบพระคุณ คุณวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟู รองปลัดกระทรวงพลังงาน ที่ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน FAST AUTO SHOW Thailand and EV Expo 2023 ในวันนี้ ขอบพระคุณครับ